สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดคำศัพท์ที่เป็นคำพ้องเสียงนะคะ หรือคำที่ออกเสียงคล้ายๆกันนะคะคำแรกค่ะ hour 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 ที่แปลว่าชั่วโมง แล้วก็ our ที่แปลว่าพวกเรานะคะ เขียนต่างกัน อ่านเหมือนกัน ความหมายต่างกันค่ะคำต่อไปนะคะคำว่า pair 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 คำแรกแปลว่า ลูกแพรค่ะ pair คำที่สองแปลว่าคู่ค่ะ อย่างเช่นใช้กับสิ่งของเช่นรองเท้าหนึ่งคู่ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือ a pair of shoes ก็คือรองเท้าหนึ่งคู่นะคะคำต่อไปค่ะ hear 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 คำแรกแปลว่าได้ยินนะคะ hear คำที่สองแปลว่า ที่นี่ค่ะคำต่อไป wait wait คำแรกแปลว่ารอคอย คำที่สองแปลว่าน้ำหนักนะคะ ต่อไปคำว่า knight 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 คำแรกแปลว่า กลางคืน คำที่สองแปลว่าอัศวินค่ะ เขียนต่างกันนิดหน่อย ต่อไปคำสุดท้ายนะคะ ออกเสียงคล้ายๆกันจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่คำว่า life life แปลว่าชีวิตนะคะ อีกคำหนึ่ง life life ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าคือ v มันจะไม่ออกเสียง f ชัดเหมือนตัว f นะคะ มันก็จะออกเสียงคล้ายกันนิดหน่อยค่ะ โอเค ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ